Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one.
หม่ำๆ มื้อเย็นค่ะ ข้าวผัดรถไฟ คลุกกับผัดกะเพรา ผัดกะเพราหมูสับ หมูกรอบ หมูยอ มันก็เลยหอมนัวไปเลย ลองเอาไปคลุกในกระทะดูนะคะ มีข้าวอะไรก็ผัดคลุก เขาเรียกกะเพราคลุก พอดีเรามีข้าวผัดไข่แล้วก็ผัดกะเพรา เอามาคลุกรวมกัน มีรสชาติแซ่บขึ้นมา เอาแตงจิ้มกับน้ำพริก น้ำพริกเรามี อันนี้เป็นพริกข่า พริกข่าของทางเหนือ ซื้อจากเด่นชัยจังหวัดแพร่ พริกข่าเตาหลวง จะมีไส้อั่วขาย อันนี้น้ำพริกปลาย่าง ขอให้เพื่อนๆ FC ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ หาเรื่องกินผักเยอะๆ เมื่อเราเจ็บป่วย แม้จะเป็นเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆก็ตาม พอเราป่วยบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นแสดงว่า อาหารที่เรากินนั้นน่ะ มันยังดีไม่พอ เรากินครบมื้อก็ได้ค่ะ แต่กินอย่างฉลาด พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ หอมอร่อย